นั่งอยู่นี่ได้ให้ลูกหลานช่วยยกเนาะ อยู่คนเดียว เหรอ เอา อยู่หมู่ไหนเนี่ย หมู่ 7เอา ไม่เป็นไรมีอะไรใครไปบอกผู้ใหญ่ของอบต
ครับบรรยากาศนะครับการมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องชาวตำบล
ครับลุกทีละแถวนะครับลุกทีละแถวนะครับ
โคราช 59 ท่านแล้วก็ตำบลบุงขี้เหล็ก
แถวสองจะเพิ่งลุกนะครับแถวสองจะเพิ่งลุกครับคุณแม่แถวสองจะเพิ่งลุกนะครับลุกทีละแถว
149 ท่านนะครับ 141 ท่านนะครับ
นะครับ
200 ท่านนะครับในการมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในเขตอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับโดยพระท่านประเสริฐ
ลุกทีละแถวนะครับ
จันทรรวงทองนะครับ
แถวสองครับแถวสอง
เลขาธิการพรรคเพื่อไทย
เท่าไหร่แล้ว
และทีมงานนะครับ
ทีมงานผู้นำของเราช่วยดูแลด้วยนะครับ
ผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับท่าน
เกือบ 70
สจ.กิติพงษ์พงศิริเวชนะครับ
โอ้ 70กว่าเว้ย
แล้วก็
ไหวบ่ไหวบ่
สส ของเพื่อไทยหลายๆท่านนะครับ
ขอให้คนแก่ลุกก่อนนะครับ
ที่ลงพื้นที่ตำบลโคราช
คุณยาย
ตำบลบุ่งขี้เหล็กอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ขอคูปองนะ
เราจะมีเวลาอยู่นะครับท่านใดมีคูปองถือคูปองไว้นะครับถือคูปองไว้ด้วยนะครับถูกก่อนเลยนะ
ยายไม่ต้องไหว้ผมหรอก ตาม
ร้อย
ทีมงานช่วยเก็บเก้าอี้ด้านหน้าออกนิดนึงนะครับจะได้เดินสะดวก เก็บออกทีละแถวไปเลยนะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะลุกยาก
นะครับแถวต่อไปครับแถวต่อไปคุณยายลุกเลยแถวต่อไป
เอ๊ะผม ตัวที่อยู่กับผมแต่ก่อนนะเนี่ย
แป๊บเดินครับแป๊บเดินไปพึ่งนะครับ
หมู่อะไรเนี่ย
แสดงคูปองด้วยนะครับแสดงคูปองด้วยนะครับแสดงคูปอง ไม่ซ้ำซ้อน ลุกเลยลุกเลยคุณยาย
1 พฤศจิกายนนะครับ2563นะครับ วัดกุดเวียนตำบลบุงขี้เหล็กอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับพระท่านประเสริฐ จันทรรวงทองนะครับเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับ
ได้ทุกคนครับได้ทุกคนที่พ่อแม่พี่น้องได้ลงทะเบียนไว้และมีคูปองนะครับ
และทีมงานนะครับมามอบ ถุงยังชีพให้กับพี่น้องตำบล โคราชตำบลบุ่งขี้เหล็กนะครับ
ได้ทุกคนลุกเลยครับลุกเลยลุกเลยอันนี้พาตัวจับไปเลย
อะไรบอกกันเด้อ
อย่าเพิ่งคุณยายได้นั่งแป๊บนึง เตรียมคูปองไว้นะครับเตรียมคูปองไว้เราจะได้ ยื่นให้กับทาง เจ้าหน้าที่นะครับ ลุกเลยครับลุกเลย ลุกเลยครับลุกทีละแถวเป็นอย่างนี้นะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยได้ทุกท่านครับได้ทุกท่านที่ได้มาลงทะเบียนและแจ้งทางทีมงานไว้นะครับและได้คูปองได้ทุกท่านนะครับได้ทุกท่าน
เก่งเหรอ
ตั้งแถวตั้งแถว
โอ้ย โอ้ทำไมตัวเล็กไป
อยู่กับท่านประเสริฐ จันทรรวงทองนะครับเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้มามอบถุงยังชีพด้วยความห่วงใยพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินที่ตำบลโคราชและตำบลบุกขี้เหล็กครับท่านครับมีฝากความห่วงใยให้กับชาวสูงเนินยังไงบ้างครับ
ครับต้องเรียนพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะครับว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยเอง ผมเองได้รับการมอบหมายจากท่านหัวหน้าพรรค ให้มาดูแลพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอสูงเนิน แล้วก็อีกหลาย อำเภอในเขตจังหวัดนครราชสีมานะครับ ภาวะน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย อำเภอสูงเนินนี่ประสบภาวะน้ำท่วมถึงครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับ วันนี้เราจึงเดินทางมาให้กำลังใจและก็ถือโอกาสมาเยียวยาพี่น้องที่ประสบ อุทกภัยทุกๆคนนะครับวันนี้กว่าเกือบ 2,000 ครัวเรือนนะครับที่เราได้เดินทางมาที่นี่ เพราะนั้นแล้วถือโอกาสมาให้กำลังใจพี่น้องแล้วก็ได้ฝากพี่น้องบอกว่า เรื่อง การป้องกัน การดูแล ในช่วงอุทกภัยนั้นนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องเนี่ย ได้ระมัดระวังนะครับเพราะว่าอาจจะมีโรคที่มากับน้ำ หรืออาจจะมีปัจจัยอื่นๆที่ ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับก็ได้เตือนพี่น้องให้มีความระมัดระวังครับ
วันนี้ท่านเดินทางไปที่ไหนบ้างครับท่านครับ
ผมเดินทางมาจากตำบลโค้งยางที่อำเภอสูงเนินนะครับซึ่งเป็นตำบลที่ ประสบ ภาวะ น้ำท่วมนี่เยอะ นะครับน้ำท่วมตลอดตำบลโค้งยางนะครับ แล้วมีราษฎรนี่ได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก นะครับ
ครับผมแล้วต่อไปก็ไปตำบลเสมาใช่ไหมครับ
ครับต่อจากนี้จะไปที่ตำบลเสมาครับเพื่อให้กำลังใจพี่น้อง อีกเช่นเดียวกันครับ
ครับก็ต้องขอบคุณท่านแทนชาวอำเภอสูงเนินนะครับ700
700 กว่าคนครับ
กว่าคนนะครับ
700 กว่าคน
ครับผมท่านกิติพงศ์มีอะไรฝากไหมครับ
ไม่มีครับขอบคุณท่านสสครับที่ดูแลประชาชนครับ
เอาข่าวขอบคุณแล้วกันครับเป็นตัวแทนของสูงเนินเอามายืนกับท่านด้วยกัน
ก็ขอบคุณนะครับขอบ
ยืนด้วยกันนะครับ
คุณท่านประเสริฐครับที่เป็นห่วงเป็นใยและก็ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างดีเพราะพี่น้องประชาชนเนี่ยเมื่อน้ำท่วมก็ทุกข์อยู่แล้วครับได้กำลังใจจากสสที่เลือกเข้าไปเนี่ยก็จะมีความสุขใจและก็ดีใจก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ครับท่านสุรพงษ์พงษ์ศิริเวชนะครับท่านประเสริฐ จันทรรวงทองครับขอบคุณมาก